มิว-ชาล็อต-เกรท-อ๊ะอาย-ออกัส-น้ำฟ้า นำทีมละครปังเฮงยกล็อต โผละครวิกสามพระรามสี่ตอนรับปี สองพันยี่สิบสี่ ต้องบอกว่าลงจอไปครบทุกเรื่องแล้ว ทั้งละครก่อนข่าวช่วง prime time และเวลายามดึก ซึ่งต้องบอกว่าเป็นไปตามคาด ออกสตาร์ทความปังได้แบบสับ เรตติ้งดี กระแสเลิศว่าแต่มีเรื่องไหนกันบ้าง กุมรีโมทให้แน่น และตามมาเช็คเปิดดูกันอีกสักรอบ เริ่มต้นกับละครเย็น รักท่วมทุ่ง การพบกันของคู่จิ้นสุดฟิน น้ำฟ้าธัญพัฒน์และออกัสวชิรวิทย์ที่กลับมาคู่กันอีกครั้งสมใจทัพแฟนคลับ แถมเรตติ้งก็พุ่งทะยานทุกตอน ต่อกันที่ละครรีเมคในตำนาน มนต์รักลูกทุ่ง สองห้าหกเจ็ด แม้จะเคาะลงจอในช่วงเวลายามดึก แต่ความสนุกจัดเต็มไม่แพ้ช่วงไหน การพบกันของมิวสุประสิทธิ์และชาลอตออสติน คุ้มค่าการรอคอย ออกสตาร์ตตอนแรกฮิตติดเทรนด์ X แบบงดงาม ไปต่อกันที่ผลงานหลังข่าววันจันทร์อังคาร มือปราบมหาอุด ผลงานแนวบู๊และแฟนตาซี คว้าน้ำตาลพิจักขณามาประชันบทบาทสองหนุ่มหล่อดำแดด เกรทวรินทร์และเต้ยพงศกร เปิดตัวด้วยเรตติ้งแบบเลิศๆ สองจุดแปด ปิดท้ายผลงานละครแนวผีหลอนเรือนทาสนอกจากรวมพลนักแสดงตัวแม่ บูมสุภาพรและนุ่นศิรพันธ์ ยังขึ้นแท่นนางเอกของอ๊ะอายกรณิตปะทะหนุ่มหล่อขวัญใจแฟนคลับตีธนพล ละครสนุกติดเทรนด์ X เช่นกัน เรตติ้งออกสตาร์ตตอนแรกถือว่าดีที่ สองจุดห้า